ความปรารถนา ก้าวแรกสู่ความร่ำรวย จากความฝันสู่ความเป็นจริง ความปรารถนาที่จะร่ำรวย เป็นส่วนที่ผู้คนส่วนใหญ่มักใฝ่ฝัน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การใช้จ่ายอย่างอิสระ การมีชีวิตที่สะดวกสบาย หรือการสร้างมรดกให้กับคนรุ่นหลัง ความปรารถนานี้เป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการผลักดันให้เราลงมือทำในอะไรสักอย่าง เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น ความปรารถนาเป็นจุดเริ่มต้น ความปรารถนาที่จะร่ำรวยเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอวันเติบโต หากเราปลูกมันด้วยความตั้งใจและดูแลเป็นอย่างดี เมล็ดพันธุ์นี้ก็จะเติบโตกลายเป็นต้นไม้ที่ให้ผลผลิตมากมาย จากการเริ่มต้นจากความปรารถนานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา ขยันพากเพียร และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคได้ง่าย จากความปรารถนาสู่เป้าหมายที่ชัดเจน เมื่อเรามีความปรารถนาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การเปลี่ยนความปรารถนานั้นให้กลายเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะบอกว่าอยากรวย เราควรตั้งเป้าหมายที่เจาะจง เช่น อยากมีเงินหนึ่งล้านบาทภายในห้าปี หรืออยากมีรายได้จากการลงทุนเดือนละห้าหมื่นบาท การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เราสามารถวางแผนและดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น วางแผนและลงมือทำ หลังจากเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการวางแผนและลงมือทำ การวางแผนจะช่วยให้เรามองเห็นภาพของสิ่งที่เราต้องทำ และจัดลำดับความสำคัญของงานต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ส่วนการลงมือทำคือการนำแผนการที่วางไว้ไปปฏิบัติจริง เคล็ดลับในการสร้างความมั่งคั่ง เรียนรู้จากการบริหารเงิน การรู้จักการบริหารเงินเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความมั่งคั่ง ลองศึกษาหลักการทางการเงิน เช่น การออม การลงทุน และการสร้างรายได้เสริม พัฒนาทักษะ การพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานและการสร้างรายได้เสริม เช่น ทักษะการสื่อสาร ทักษะการแก้ไขปัญหา และทักษะการทำงานเป็นทีม จะช่วยให้คุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในอาชีพมากขึ้น ลงทุน การลงทุนเป็นวิธีที่ทำให้เงินงอกเงยได้เร็วที่สุด แต่ก่อนที่จะลงทุนควรศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ คิดบวกและอดทน การสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลาและความพยายาม อย่าย่อท้อหากไม่ประสบความสำเร็จทันที จงคิดบวกและมองหาโอกาสใหม่อยู่เสมอ สรุป ความปรารถนาที่จะร่ำรวยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่หากต้องการประสบความสำเร็จ เราต้องลงมือทำอย่างจริงจังและสม่ำเสมอ การวางแผน การลงทุน และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จทางด้านการเงิน และความสำเร็จทางด้านชีวิตที่เราต้องการ จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากความพยายามอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราไม่พยายามอะไรเลย ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ซ้ำมันอาจจะทำให้เราแย่ลงไปกว่าเดิมก็ได้ จงจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากการสะสมความสำเร็จไปเรื่อยๆ